เรื่องนี้ต้องถึงหนุ่มกรรชัย เมื่อแม่โบเจอสัญญาโหดหลังยืมเงินน้องมะลิ หนึ่งพัน บาท ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวสุดฮาระหว่างแม่ลูกผูกพัน แม่โบกับลูกสาวน้องมะลิ เพราะลูกสาวสุดที่รักได้ดูรายการข่าวอยู่บ่อยๆ มีผู้เสียหายเข้ามาร้องขอออกรายการ เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง โดนหลอกบ้าง โดนโกงกันบ้าง รายการดังๆ อย่างโหนกระแสและทุบโต๊ะข่าว จึงขออิงสถานการณ์ซะหน่อย โดยจากภาพที่แม่โบนำมาให้เห็น จะเป็นสัญญายืมเงินที่เขียนโดยน้องมะลิ ซึ่งในกระดาษมีเขียนข้อความไว้ว่า สัญญา เอาเงินคืนมา คืนวันไหนและจำนวนเงิน และประโยคในสัญญาที่พีคสุดๆนั่นก็คือ ไม่สัญญาจะไปฟ้องสองข่าว โหนกระแส ทุบโต๊ะข่าว งานนี้แม่โบก็บอกว่าเป็นการยืมเงินลูกที่หามากๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า เอาไงดี แต่ที่แน่ๆ พี่หนุ่มกับคุณพุทธต้องได้เห็นซึ่งหนุ่มกรรชัยหลังจากได้เห็นข้อความแล้ว ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ว่า โหนกระแสพร้อมมากลูก เชิญหนูที่อาคารมาลีนนท์ได้ทุกวันเลยลูก ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องมะลิกันมากมายค่ะ อย่างคอมเมนต์ที่ว่า นี่นอกระบบแม่ต้องทำใจนะ โอ้ย รอบคอบมากค่ะ ลูกพี่มะลิ แม่โบกล้ายืมไหมคะ เก่งมากลูก หนูลิ ต้องมีการทำสัญญากู้ยืมให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะแม่ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย